สวัสดีท่านผู้ชมท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเติ๊กกี้อยู่แล้วนะครับในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนคอมพิวเตอร์เครื่องเก่าของเราให้เป็นเราเตอร์มหากาพย์นะครับ โดยการติดตั้งระบบรายการ pfSense บนเราเตอร์เครื่องนี้นะครับเรามาดูที่เครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องเก่าของเรากันนะครับ ที่เครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องเก่าของเรานะครับ ผมจะเพิ่มในส่วนของการ์ดแลนเข้าไปอีก1ใบนะครับ โดยการ์ดแลนที่เราได้จากเมนบอร์ดนะครับ ผมจะใช้เป็นขา WAN นะครับแล้วก็ที่เราเพิ่มเข้าไปเราจะใช้เป็นขาแลนนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ก็จะเป็นรูปแบบในการเชื่อมต่อนะครับ จาก WAN นะครับ ออกที่การ์ดแลนแล้วก็ส่งต่อไปยังสวิตช์นะครับ ก็จะเป็นรูปแบบการใช้งานทั่วไปนะครับ ในการติดตั้ง pfSense ในปี 2024 นี้นะครับ มันก็จะแตกต่างกันออกไปเลยนะครับ เราจะต้องมีการสมัครในส่วนของ User Account นะครับ เพิ่มสินค้าเข้าไปยังตะกร้าก่อนที่เราจะทำการดาวน์โหลดไฟล์ออกมาใช้งานได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการดาวน์โหลดไฟล์เพื่อมาทำการติดตั้งกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปที่หน้าเว็บของ pfSense Download นะครับ สังเกตหน้าดาวน์โหลดมันจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับเพื่อนๆ เราจะมีการดาวน์โหลดเพียงแค่ Netgear เท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้ก็ให้เรากดที่ดาวน์โหลดแล้วก็เลือกเข้าไปได้เลยนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับเพื่อนๆ ใครที่ยังไม่ได้สมัคร Account ก็ให้ทำการสมัครให้เรียบร้อย ไม่งั้นเราจะไม่สามารถเปิดตะกร้าได้นะครับ เราก็เลือกที่ Create an Account ได้เลยนะครับ แต่สำหรับตัวผมเองนะครับ ผมได้ทำการสมัครไว้อยู่แล้วนะครับ ผมก็จะเลือกที่ Log Sign In เพื่อทำการล็อกอินนะครับ ในการสร้าง User ใหม่ก็ไม่ยากเพียงแค่เราใส่อีเมลนะครับ ชื่อของเราแล้วก็กำหนดรหัสผ่าน เท่านั้นเองเพียงแค่ 4 บรรทัดเพื่อนๆก็สามารถสมัครได้แล้วนะครับ ใครที่ สามารถเข้าใช้งานได้แล้วก็ Sign In เข้ามานะครับเดี๋ยวเรามาที่เมนูที่เป็นในส่วนของ Netgear Install กันนะครับ เราจะกลับมาที่หน้าเดิมนะครับ สังเกตว่าตอนนี้ผมได้ทำการล็อกอินเข้ามาจะเห็นชื่อ User ของผมขึ้นมาอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาที่ตะกร้าสินค้าของเรานะครับ เราจะมาเลือกที่ Select Image Type นะครับสำหรับตรงนี้นะครับเราจะมีให้เลือกอยู่ทั้งหมด 3 หัวข้อนะครับ หัวข้อแรกนี้นะครับจะเป็นใช้งานร่วมกับของ Netgear เลยนะครับ ที่เสียบผ่าน USB ก็ใช้งานได้เลย หรือว่าจะเป็นเครื่องที่เราจะใช้ Raspberry Pi มาทำนะครับ ก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ แต่สำหรับตัวผมเองนะครับ ผมจะเลือกไฟล์ที่เป็นไฟล์ ISO เสร็จแล้วเราจะมาทำการสร้าง Create Boot อีกทีนึงนะครับ เราจะเลือกที่เป็น ISO IPM slash Virtual Machine นะครับสำหรับตัวเราก็จะใช้อันที่ 2 นี้นะครับ แล้วก็กดเลือกนะครับ เมื่อเรากดเลือกสินค้าแล้วนะครับ ให้เราทำการ add สินค้านะครับ เข้าไปยังตะกร้านะครับ เลือกที่ add to cart ได้เลยนะครับ เมื่อเราทำการ Add to Cart แล้วนะครับตะกร้าสินค้าก็จะขึ้นมาให้เราเองนะครับ หากใครไม่ขึ้นเราก็ดูข้างบนนี้ก็ได้นะครับ Add Cart จะขึ้นตัวเลขอยู่นะครับ ตรงนี้ผมมีสินค้าเข้ามาอยู่ในตะกร้าแล้ว 1 ชิ้นนะครับ เราก็เลือกที่ Check Out นะครับ ในขั้นตอนที่เรา Check Out นี้นะครับ เขาจะให้เราระบุข้อมูลส่วนบุคคลนะครับสำหรับในการกรอกข้อมูลนี้นะครับ ผมได้ทำการกรอกไปแล้ว 1 ครั้งนะครับ ก็เลยไม่สามารถกรอกซ้ำสองได้นะครับ ใครที่กรอกเสร็จแล้วนะครับ และไม่มีการแจ้งเตือนแล้วนะครับ ให้เลือกที่ Complete Order ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วระบบบริการก็จะทำการดาวน์โหลดไฟล์ที่เป็น .WinRAR ให้กับเราอัตโนมัตินะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้ไฟล์ที่เป็น Next Gen Install เป็น .WinRAR ให้เราทำการแตกไฟล์ให้เป็นที่เรียบร้อยเสียก่อนนะครับ เราก็จะได้ไฟล์ที่เป็น pfsense.iso นะครับ ต่อมาเดี๋ยวผมจะสร้างไฟล์บูตด้วยโปรแกรม Balance Etcher นะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ ผมจะทำการเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปยังเครื่องที่จะสร้างไฟล์บูตนะครับ หลังจากที่ USB ของเราขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเลือกไฟล์ ISO ที่จะทำการบูตนะครับ เสร็จแล้วเราก็กด Open นะครับ ในส่วนของ USB นะครับ ตรงนี้ผมจะไม่แก้ไขนะครับ เพราะว่าผมใช้ USB เป็นแค่อันเดียวนะครับ ก็จะใช้นี้เลยนะครับ เราก็เลือกแฟลชได้เลยนะครับ ก็กดโอเคนะครับ เราก็รอสักครู่นึงนะครับจนกว่าเราจะทำการแฟลชเสร็จนะครับ หลังจากที่เราแฟลชบูตเสร็จแล้วนะครับ ให้เรานำ USB ของเรานะครับ ไปเสียบยังเครื่องที่เราจะทำเป็น pfSense router ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเรามากำหนดรูปแบบการบูตนะครับ ซึ่งในการกำหนดบูตแต่ละเมนบอร์ดจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆใช้รุ่นใดอยู่ก็ไป search Google ดูได้เลยนะครับ ว่าเราจะตั้งค่าการบูตของเครื่องเราได้อย่างไรนะครับ เราก็เลือกบูตในส่วนของแฟลชไดรฟ์ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวระบบบริการมันจะ run ขึ้นมาเองนะครับ ตอนนี้นะครับ ระบบบริการก็จะเริ่มทำการติดตั้งแล้วนะครับ ก็ให้เลือกที่ Accept นะครับ เลือก Install pfSense ต่อไปได้เลยนะครับ ตอบโอเคนะครับ ต่อมาเรามากำหนดการ์ดแลนกันก่อนนะครับ ผมจะกำหนดการ์ดแลนที่เป็น RE0 เพื่อให้เป็นขา WAN นะครับ แล้วก็จะเลือก continue ต่อไปเลยนะครับ เพราะว่าในขา WAN นี้ผมจะเลือกเป็น DHCP client นะครับ เราจะรับ IP เข้ามาอีกทีนึงนะครับ ต่อมากลับมาที่การกำหนดขาแลนนะครับ ผมจะเลือกที่ RE1 นะครับ ใครจะกด skip ข้ามไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ผมจะยังไม่กำหนด IP ใหม่ เพราะว่าอย่างไรก็ช่างเดี๋ยวเราก็จะต้องไปกำหนด IP อยู่แล้วนะครับ ก็เลือกที่ process ต่อไปเลยนะครับ กลับไปที่ continue ข้างบนนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ ตอนนี้เราได้ทำการกำหนดทั้งขา WAN และขาแลนเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆสังเกตว่าขา WAN ของผมมันจะขึ้นสถานะที่เป็น Active ก็คือผมจะต้องทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ในการติดตั้ง pfSense ในรุ่นหลังนี้นะครับ เราจะต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ไม่งั้นเราจะไม่สามารถอัปเดตระบบบริการได้นะครับ ผมก็จะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไว้ที่ขา WAN นะครับ เสร็จแล้วเราก็กด continue นะครับ หากใครขึ้น no carrier ทั้ง 2 อันเลยนะครับ เราจะไม่สามารถทำการติดตั้งได้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรากด continue ไปนะครับ เมื่อคอมพิวเตอร์ recheck แล้วเราสามารถออกเน็ตได้นะครับ มันก็จะให้เราสามารถติดตั้งระบบบริการลงบนฮาร์ดดิสก์ได้แล้วนะครับ เราก็เลือกที่ install CE ต่อมานะครับ เราก็จะมาเลือกรูปแบบการติดตั้งนะครับที่เป็น 2FS นะครับ รูปแบบฮาร์ดดิสก์ที่เป็น GPT นั่นเองนะครับ แล้วก็กด proceed ต่อไปนะครับ ในการติดตั้งบนฮาร์ดดิสก์ผมจะเลือกเป็น RAID Stripe นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ เลือกฮาร์ดดิสก์ที่เราจะทำการติดตั้งลงไปนะครับ อย่างเช่นฮาร์ดดิสก์ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ ก็จะเป็นฮาร์ดดิสก์ที่เป็น SSD 120 GB ของ Deva นะครับ กด Space Bar เพื่อเลือกแล้วก็กดโอเคนะครับ กด Yes ติดตั้งต่อไปเลยนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องมาเลือกในส่วนของเวอร์ชันต่อนะครับ เวอร์ชันที่เราจะใช้ในวันนี้จะเป็นเวอร์ชันที่เป็น 2.7.2 นะครับ จะเป็นเวอร์ชันที่กำลังพัฒนาอยู่นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับเพื่อนๆเราก็รอกันยาวๆเลยนะครับ แต่สำหรับผมผมจะใช้การ เพิ่มความเร็วนะครับ ในระหว่างนี้เราก็จะเดินไปห้องน้ำหรือว่าจะไปไหนก็ได้นะครับ จะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ หลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็จะให้เรากดโอเคนะครับ เสร็จแล้วก็จะมี reboot ให้กับเราก็กด reboot ไปเลยนะครับ ในระหว่างที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราดับลงไปแล้ว ให้เพื่อนๆถอดแฟลชไดรฟ์ออกมานะครับ เสร็จแล้วคอมพิวเตอร์ของเราจะทำการบูตผ่าน SSD ที่อยู่ในเครื่องเองนะครับ ในตอนนี้ก็จะเริ่มทำการบูตขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งนะครับ เพื่อทำการกำหนดในส่วนของการ์ด แลนแล้วก็ WAN ใหม่ทั้งคู่เลยนะครับ ตอนนี้นะครับในส่วนของการกำหนดค่าก็จะเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ หลังจากที่ระบบบริการเปิดขึ้นมาใหม่แล้วนะครับ ให้เราทำการกำหนดค่านะครับ กด Enter นะครับ หลังจากที่เครื่องหยุดนิ่งแล้วนะครับ เขาจะให้เราทำการกำหนดค่าในส่วนของขา WAN ใหม่นะครับ Enter the WAN interface name นะครับ ก็สังเกตว่าจะมีชื่อขึ้นให้เราเลือกนะครับ เราก็จะเลือกที่ RE0 นะครับ ให้เป็นขา WAN นะครับ ต่อมาก็ enter the LAN interface เราก็กำหนดในส่วนของขา LAN นะครับ ผมจะกำหนดเป็นที่ RE1 เพื่อให้เป็นขา LAN นะครับ เมื่อเราได้ตามนี้นะครับ เราก็กด Y เพื่อยอมรับการติดตั้งนะครับ เดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งนะครับ หลังจากทำการกำหนดค่านะครับ เมื่อเราทำการกำหนดค่าเบื้องต้นในส่วนของ LAN กับ WAN พอร์ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นในส่วนของเมนูให้เราได้เลือกนะครับเดี๋ยวเราจะมาแก้ไขเมนูที่เป็นขาแลนนะครับ อย่างที่ผมบอกต้นคลิปนะครับ ว่ายังไงเดี๋ยวเราจะต้องมากำหนดค่าใหม่นะครับ ให้เรากดข้ามได้เลย หรือว่า skip ข้าม ก็เพราะขั้นตอนนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราเลือกที่ option ที่2นะครับ แล้วก็เลือกที่ข้อ 2 ที่เป็นขาแลนนะครับ ผมจะทำการกำหนดในส่วนของ IP ใหม่นั่นเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ มาเลือก IP นะครับ โดยผมจะกำหนดค่า IP ของผมเป็น 10.10.10.1 นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Subnet ผมจะเลือกที่ 24 นะครับ ในส่วนของ Gateway ตรงนี้ผมจะยังไม่กำหนด Gateway เพราะว่าในส่วนของขา WAN นะครับ เราจะไม่กำหนด Gateway เดี๋ยวเราจะให้มันวน loop ข้างในแล้วก็ออกไปเองเท่านั้นนะครับ ตรงนี้ยังไม่กำหนด Gateway เราจะข้ามไปเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการกำหนดค่าในส่วนของ IPv6 นะครับ ในส่วนของ IPv6 นี้นะครับ ผมจะไม่กำหนดค่า IP แต่เราจะกด N ไปนะครับ เพื่อ ให้มันขึ้นช่องว่างในส่วนของ IP นะครับ ต่อมาในส่วนของ DHCP Server เราจะเปิดใช้งานเลยไหม ผมจะยังไม่เปิด ผมจะไปเปิดที่หน้าเว็บ เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนๆหลายคนอาจจะงงนะครับ กด N ไปก่อนนะครับ N รัวเลยนะครับ กด N แล้วก็ Enter นะครับ ยังไม่เปิดใช้งานนะครับ ต่อมาในส่วนของหน้าเว็บ config เราจะเปิดใช้งานเลยไหมนะครับ ก็เปิดใช้งานเลยนะครับ แต่สังเกตหัวข้อดีๆนะครับ ว่ามันเป็น reverb นะครับ ก็ให้เลือกที่ N นะครับ อย่างที่ผมบอกใช้ N ยาวๆเลยนะครับ เลือก N เมื่อเราเลือก N แล้วนะครับ เราจะเห็นว่ามันจะขึ้นในส่วนของ LAN IP ที่เราจะสามารถเข้าใช้งาน หรือว่าเข้าไป config หน้าเว็บได้นะครับ ก็จะเป็น https 10.10.10.1 ใครขึ้นแบบนี้จะสามารถเข้าหน้าเว็บได้นะครับ แล้วก็กดเลือก Enter เพื่อทำการกำหนดค่าตามนี้เลยนะครับ เพียงเท่านี้เราก็ทำการกำหนดค่าที่อยู่บนเครื่อง pfSense คอมพิวเตอร์เครื่องเก่าของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามากำหนดค่าบน เครื่องคอมของเรากันก่อนที่เราจะออกอินเทอร์เน็ตได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาที่คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เราก็จะทำการกำหนดในส่วนของวงแลนของเราให้เป็น network วงเดียวกันนะครับ สำหรับขั้นตอนนี้ผมอาจจะไปเร็วๆหน่อยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเคยสอนมาหลายคลิปแล้วเกี่ยวกับการกำหนดวงแลนนะครับ อาจจะเป็นเครื่องที่เป็น IP .2 นะครับ ก็จะเป็น network วงเดียวกันนะครับ subnet เดียวกันนะครับสำหรับ Gateway ก็ยังไม่ต้องกรอกก็กดโอเคตกลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาที่หน้าเว็บของเรากันนะครับ เข้าไปที่ IP 10.10.10.1 นะครับ ตอนนี้เราก็จะเข้ามาที่หน้า pfSense นะครับในหน้าแรกแล้วนะครับ สำหรับในส่วนของ User เราจะใช้ admin นะครับแล้วก็รหัสผ่านเราจะใช้ pfSense นะครับ pfSense นะครับตามชื่อที่ขึ้นมาบนหน้าจอเลยนะครับ ต่อมาเรามากำหนดค่า wizard กันนะครับ ขั้นตอนนี้เราก็จะ next ต่อไปนะครับ next ต่อไปเลยนะครับใครที่จะกำหนด hostname ก็เปลี่ยน hostname ได้เลยนะครับใครมีโดเมนก็ใส่โดเมนเลยนะครับแต่สำหรับผมผมก็จะยังไม่ใส่นะครับปล่อยไว้แบบนี้ก่อนนะครับ ต่อมาในส่วนของ DNS ตรงนี้จะเป็นของขา WAN นะครับเพื่อนๆไม่ใช่ของขาแลนนะครับ จะเป็น DNS ขา WAN ผมจะกำหนดเป็นของ Google ทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็ Override DNS ตรงนี้จะเป็นของผู้ให้บริการของเราผมจะเอาออกนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามากำหนดในส่วนของ Time Zone กันต่อนะครับซึ่ง Time Zone ของเราเราจะเลือกเป็นเอเชียบางกอกนะครับ เสร็จแล้วเราก็กด next ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดู config ขา WAN นะครับ config ขา WAN ตรงนี้เราจะไม่แก้ไขอะไรนะครับแล้วเราจะมีในส่วนของ firewall ตรงนี้เราจะติ๊กไว้ทั้งคู่เลยนะครับ ต่อมาในส่วนของขาแลนตรงนี้ก็เป็น IP ที่เราได้ทำการกำหนดค่าบน หน้าจอดำๆเมื่อกี้ไปแล้วนะครับเราก็จะ next ต่อไปเลยนะครับเราก็ไม่ต้องกำหนดค่า32นะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับเขาจะให้เราเปลี่ยนรหัสผ่านแอดมินใหม่นะครับ ใส่ทั้งตัวบนและตัวล่างให้เหมือนกันเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็กด next ต่อไปนะครับ แล้วก็เลือก reload หน้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับ เดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งนะครับหลังจากที่เราทำการ reload เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรา จะเลือก Finish ก็ได้นะครับหรือว่าจะกดที่หน้าแรก pfSense เลยก็ได้นะครับ ตอนนี้เรากลับมาที่หน้า main หน้าแรกของ pfSense แล้วนะครับสังเกตแถบซ้ายมือนะครับตรงนี้จะบอกสถานะต่างๆของเครื่องเรานะครับ เราก็เข้ามาดูได้นะครับการใช้งานของเครื่องเราใช้ไปเท่าไหร่อะไรแบบไหนนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับเราจะเห็นเป็นขา interface ของเรานะครับ แล้วก็ตรงนี้ support เราไม่ใช้ก็ปิดทิ้งไปนะครับ เรามานะครับใครอยากกำหนดขา WAN ขาแลนนะครับก็กำหนดได้เลยนะครับเรามาดูที่ interface เมนูนะครับใครจะกำหนด WAN ก็กำหนดแลนใครจะกำหนดก็กำหนดใหม่ได้แต่สังเกตว่าแลนอย่างที่ผมบอกผมจะไม่ใส่ gateway เพราะว่าเดี๋ยวจะให้มัน loop ภายในเครื่องแล้วก็เดี๋ยวมันจะวิ่งออกไปเองเท่านั้นนะครับแล้วก็ในส่วนของ firewall ตรงนี้เราจะเอาออกนะครับไม่จำเป็นต้องใช้ในส่วนของขาแลนนะครับแล้วก็คลิปในการทำ Security ผมไม่ได้สอนในคลิปนี้นะครับเพียงแค่ติดตั้ง pfSense เบื้องต้นและออกใช้งานอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ในขั้นตอนนี้เราก็ยังออกอินเทอร์เน็ตไม่ได้ ให้เรามาเลือกที่ DHCP Server นะครับ เลือก Enable DHCP เพราะว่าเมื่อกี้เรายังไม่ได้เปิดอย่างที่ผมบอกนะครับ Subnet เราก็ตามที่เขากำหนดเลยนะครับ เราก็ range ช่วง IP นะครับ เราก็สามารถกำหนดค่าได้นะครับ ว่าเราจะแจกตั้งแต่ IP เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะครับ ต่อมาเป็นสิ่งที่สำคัญเลยนะครับ หลายๆคนออกอินเทอร์เน็ตไม่ได้นะครับ ก็คือในส่วนของ DNS Server อย่างที่ผมบอกที่เรากำหนดรอบแรกอ่ะมันเป็นของ ขา WAN นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นของขาแลนนะครับ มันอยู่คนละที่กันนะครับเพื่อนๆ คนละส่วนกันเลยนะครับ เสร็จแล้วหลังจากที่เรากำหนด DNS เสร็จแล้วให้เราทำการกด Save นะครับ กด Save Apply Change เพียงเท่านี้นะครับ เครื่องคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆก็จะสามารถออกอินเทอร์เน็ตได้แล้วนะครับ หลังจากที่เรากำหนดในส่วนของ DNS เพื่อออกเน็ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาที่คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เพื่อ ลองใช้งานอินเทอร์เน็ตกันดูนะครับ ว่าจะใช้เน็ตได้หรือไม่นะครับ เมื่อกี้ตอนที่อยู่กลางคลิปเราไปทำการ fix IP นะครับ แล้วก็ผมไม่ได้ใส่ gateway นะครับ เราก็จะเลือกเป็น auto ทั้งคู่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามารับ IP กันเข้าไปใหม่นะครับ ตอนนี้สังเกตว่าการแลนของเราทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่สถานะกันนะครับ เลือก status ขึ้นมานะครับ ดูที่ detail นะครับ ตอนนี้ผมได้ IP ที่เป็น 10.10.10.10 นะครับ แล้วก็ มี gateway จุดหนึ่งออกเน็ตที่DNS ของ Google นะครับ เดี๋ยวเราจะลองใช้งานอินเทอร์เน็ตกันดูนะครับ ไปที่ Google เดี๋ยวเราจะลองทำการ test speed กันดูนะครับ อินเทอร์เน็ตที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะครับ ก็คือที่บ้านผมจะใช้ความเร็วอยู่ที่ 500/500 นะครับ เดี๋ยวเราจะลอง test speed กันดูนะครับ ก็จะอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่เลยนะครับ ผมสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ดีนะครับ แล้วก็ค่า ping ก็สวยงามเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการติดตั้ง pfSense บนคอมพิวเตอร์เครื่องเก่าของเราในปี 2024 นี้นะครับ หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถกดติชมกันเข้ามาในคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ หากคลิปนี้ถูกใจเพื่อนๆก็ฝากกดถูกใจนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปสาระดีๆเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ สำหรับวันนี้ผมตะกี้ก็ขอลาเพื่อนเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ